สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่าเมื่อคืนครับแมนยูไปอุ่นเครื่องกับกาดิสนะครับเจอล่อไป 4-2 นะโอ้โหแพ้ไปนะครับหลังจบเกมเอริกเทนฮากสวนเละเลยนะลูกพี่ของพวกเขาก็อัดว่าลูกทีมเนี่ยขาดความมุ่งมั่นมากๆนะแล้วก็ทั้งง่วงเนี่ยก็ไปนอนเลย มาฟังกันหน่อยนะครับสำหรับเกมเมื่อกี้นี้ แมนยูเนี่ยโอ้โหเป็นฝ่ายตามหลัง 2-0 ตั้งแต่นาทีที่ 13 นะก่อนอองโตรนี่มาเซียพี่หมากเนี่ยจะมายิงจุดโทษตีไข่แตกก่อนหมดครึ่งแรกนะครับ แล้วเทนฮากครับได้เปลี่ยนตัวนักเตะเอาฟิลทั้ง 10 คนในช่วงพักครึ่งเลยแล้วก็คอบบี้ไมนูครับยิงประตูตีเสมอได้อย่างรวดเร็วนะแต่ท้ายที่สุดกาดิสครับยิงคืน2ลูกรวดเลยเป็นฝ่ายชนะไป4-2นะครับ อารอนวันบิสกาแล้วก็แบรนดอนวิลเลียมเนี่ยได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้แต่ทั้งคู่เนี่ยมีส่วนทำให้ทีมเสีย2ประตูแรกเลยนะครับหลังจบเกมอย่ารอช้าครับพ่อของพวกเขาก็มาเลยอย่างเอริกเทนฮากครับได้พูดกับ MUTV ช่องของพวกเขาเองนะก็บอกว่า ค่อนข้างชัดเจนเรายังไม่ตื่น15 นาทีแรกเรายังหลับอยู่และเมื่อเราเตรียมพร้อมเนี่ยพวกเขาก็โต้กลับได้อย่างน่ากลัวเห็นได้จากประตูที่2มันไม่ควรเกิดขึ้นคุณแค่ยังไม่ตื่น เกมรับแย่มาก แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแดนกลางเราปล่อยพื้นที่โล่งเลยมันไม่ควรเกิดขึ้น ผมรับไม่ได้ ประตูแรกก็เหมือนกันลูกตั้งเตะเราจัดระเบียบเกมรับได้อย่างแย่มากจนเสียประตู แต่หลังจากนั้นเราก็มาได้จุดโทษซึ่งมันก็ชัดเจนนะบางทีเนี่ยเราสมควรได้จุดโทษอีกครั้งในครึ่งหลังเพราะลูกแรกมันชัดเจนเราเข้าสู่เกมได้แต่ไม่สามารถทำประตูตีเสมอในครึ่งแรก เราไม่พอใจกับเกมนี้ แน่นอนคุณมักจะได้รับข้อดีเมื่อแพ้แต่วันนี้มันมีข้อเสียมากกว่าเยอะก็ต้องไปปรับปรุงกันต่อไปแล้วเหลืออีกนัดหนึ่ง อันนี้ก็คือสิ่งที่เอริกเทนฮากครับได้สวนลูกทีมเมื่อคืนนี้บอกว่ารับไม่ได้นะเมื่อคืนขาดความมุ่งมั่นไปหน่อยสำหรับแมนยูนะครับที่แพ้กับกาดิสไป4-2ในเกมอุ่นเครื่องนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่านัดต่อไปจะเป็นยังไงนะก็ต้องงัดกันออกมาแหละแต่วันนี้ก็ต้องปรับตัวไปก่อนก็ยังดีนะครับ 4-2 ก็ยังถือว่าหอมปากหอมคอแต่เอริกเทนฮากนี่ใส่เต็มอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับแชร์ไปวัยรุ่น